สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องแม่กำไร Family นะคะ สวัสดีนะคะ ตอนเย็นนะคะ วันนี้ อากาศไม่ร้อนนะคะ เราก็ออกหาอาหารนะคะ เมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์ผลไม้นะคะ เมื่อวานไปดูน้องช้างอยู่ที่บ้านนิชาดานะคะ เมื่อวานกลับบ้านก็ดึกแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ผลไม้นะคะ วันนี้ก็มาตัดอาหารนะคะ สมุนไพรให้แม่กำไรเหมือนเดิมนะคะ อาหารหลัก <laughs> อาหารหลัก อาหารสำรอง อาหารเสริม ทุกๆอย่างนะคะ ตัดต้นไม้ให้แม่กำไร ที่เดิมนะคะ ที่เรามาตัดวันก่อนนะคะ โอ้โหโหโห ระวัง ระวังมันดีดเด้อ วันก่อนนะคะ เราก็ตัดอยู่ตรงต้นนู้นนะคะ วันนี้เราก็มาเอามุมนี้ วันนี้มาสามคนนะคะ นี่น้องตังมาด้วย แต่สลบนะคะนี่ นอนหลับนะคะ รถไม่มีแอร์ เปิดประตูนอนนะคะ เด็กน้อยนอนหลับนะคะ ตอนกลางวันเล่นสนุกมา ตอนนี้นอนหลับ ก็เลยตอนนี้ก็คือไม่ค่อยร้อนแล้วนะคะ เราก็เลยมาตัดต้นไม้ให้แม่กำไรนะคะ กินควบคู่กับสับปะรดนะคะ เมื่อวันก่อนก็ฝนตกนะคะ ฝนตกอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ หลายพื้นที่นี่เขาบอกว่าน้ำล้นคันนานะคะ ตกพอแต่แบบเย็นๆนะคะ ตอนเช้าก็เหมือนมืดๆอยู่นะคะ แต่ฝนไม่ตกนะคะ โอ้ย ดำอีกก็หลุด ฮะ มันดึงได้บ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าโยกแม่ โอ้ ดึงบ่ได้ว่ะ ว่าแต่มันสิบ่ลงมาจะสีไหม ค่าเครือค่าเครือ เออ นี่นะคะ ก็จะได้แบบ อ่ะเขาเรียกอะไรนะเถาวัลย์บอก นี่นะคะ อันนี้น้องช้างก็กินได้นะคะนี่เป็นเถาวัลย์นะคะ มากับต้นกิ่งกระหุงนะคะนี่ กิ่งกระหุงนะคะ นี่ใบกระหุงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนเช้าเนี่ยจะบานนะคะ ตอนเย็นนี่จะหุบเนาะเพราะว่าวันนั้นเรามาตอนเช้านะคะมันบานๆตอนเย็นมาวันนี้มันหุบนะคะนี่ เหมือนใบเหี่ยว อันนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์นะคะ เกิดตามธรรมชาติมันก็จะขึ้นตามต้นไม้นะคะ น้องช้างก็กินได้นะคะเถาวัลย์นี้น้องช้างกินได้นะคะ เป็นสมุนไพรคูณสองนะคะ แม่กำไร
กินแล้วอ้วนไว
กินแล้วอ้วนไว้มาซาน
เครือตับเต่า
เครือตับเต่า อ๋อ มายามเย็นเสียงนกนะร้อง
ทานเข้าเขาบอกว่ากินแล้วอ้วนไว
<laughs> มีดอันนึงอยู่ในรถติ ก็จะตัดนะคะ ขนาดที่มันพอเหมาะกับรถนะคะนี่ อาหารหน้าแล้งเอ้ยยังไงก็วันนี้นะคะ ช่วงเย็นนะคะ มีไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็ฝากแม่ๆนะคะ ช่วยมาอุดหนุนนะคะ ฝากพ่อแม่ๆช่วยอุดหนุนนะคะ ผลไม้ป้อนให้กับแม่กำไรด้วยนะคะเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ